คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่แอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อครับผมครับสำหรับคลิปนี้มีข่าวดีเด้อครับผมมีเรื่องเล่าอ่าตัวเลขของปู่โทรมาหาเร่งด่วนคือกันเด้อครับผมสำหรับปู่พระธุดงค์แรงไม้เนาะพี่น้องเนาะปู่ก็อยากให้ลูกหลานเก่ามาเชียร์ได้โชคได้ลาภครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเลขนั่งเอาของปู่ครับผมครับแอดมินเก่ามาเชียร์ก็เคยตามปู่อยู่อ่า พักหนึ่งเด้อครับผมแล้วปู่ก็ติดต่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะปู่เปลี่ยนเบอร์ครับผมครับสำหรับงวดนี้เดี๋ยวไปรับชมเลขนั่งเอานำกันเด้อครับผมกับปู่ธุดงค์แรงไม้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมครับทางแอดมินเก่ามาเชียร์และกับพี่น้อง เอฟ ซี ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าเลขนั่งเอาอ่าของปู่พระธุดงค์แรงไม้กันเลยครับพี่น้อง
โอ้
ปู่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ธุดงค์เด้อครับผม
อ่าอ่าเจริญพร
ครับปู่
โอ้เสียดายงวดงวดวิยาเนี่ยนะ
โอ้ ครับยังว่าติดต่อปู่บ่ได้ครับผมลูกหลานก็เลยบ่ได้ตามเลย
หนึ่งหาหนึ่งสอง อืมงั้น เปลี่ยนไปเปลี่ยนสิบปีนะปีเขาจะตัวอีกแล้วไม่ลงปีอีกแล้วเนี่ยสองเดือนไม่ใช่สองเดือนหนึ่ง
โอ้
เนี่ยเนี่ยมันก็บ่แรงแล้วแรงเนี่ยโอ้
ครับปู่
เพราะว่าตอนเช้ามันกับมันซื้อไม่ได้ใส่รายเดือนออกลูกถามถามลูกสาวว่าต้องใส่เดือนละร้อยห้าสิบบาทน่าจะดีกว่า
โอ้รายเดือนบ่ปู่
แต่ว่า อืมแอนเลขไอ้เนี่ยเลขแม่ตะเคียนเนี่ยสี่ห้าศูนย์ด้
งวดไหนปู่
นี่แหละวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่แหละ
ปู่ปู่ไปนั่งเอา
ตัวเดียวเลย
เอาแล้วบ่ครับผม
เออไปขอไปขอมันมาแหละ
ครับโอ้ดีใจติดต่อปู่ได้ครับ
แต่ว่ามันบ่มีมันบ่มีลายนี่มีลายส่งไปให้บางอยู่พิธีกรรม
ครับผม
มีผลไม้มีหยังพวกเนี้ยงวดที่มันถือก็เจ้าเป็นเจ้าภาพบอก
ครับ
แต่งขันมีดอกไม้เก่าเออมีไอ้นั่นผลไม้เก่าอย่างมีผ้าเจ็ดสีเออผ้าสามสีผ้าเจ็ดสีนั่นแหละหมดแล้วที่ขอพันไงเห็นว่าที่ว่าถูกสิบแปดให้เก้าหนึ่งแปดเก้าหกหกมันตัวเดียวกันเนี่ย
ครับ อันงวดว่าหันปู่ได้บ่ครับผม ลูกบ่ได้ตามติดต่อปู่บ่ได้
ในหาหนึ่งสองอ่ะเด้แต่ว่าส่งไปมันมันบ่มีอีไลน์หั่นละบางรายละเอียด
ครับ ปู่ปู่เมมเบอร์ลูกไว้เด้อครับผม
เออนี่แหละเบอร์หนึ่งแปดเนี่ยบอก
ครับผม
เออเออราคามันขึ้นนะ
ครับ
ไปค้นหาอยู่แต่ว่าของเจ้าเสือแดงเจ้าบ่อยู่ในไอ้นั่นเออเฟซบุ๊กบ่มันยังก็
เสื้อแดง
เจ้าบ่รับเป็นเออเจ้าบ่รับเป็นเป็นเป็นโมนะ
ลูกอาจสิหาท่านได้พ้อเด้อปู่
เจ้
อ๋อ
เออเดี๋ยว
ปู่มีเฟซบ่ครับผม
เดี๋ยวจะกดเขาเดี๋ยวจะกดเขาไปไม่นะเป็นโม
ครับปู่
เป็นเพื่อน
ครับ ลูกลางเที่ยลูกก็บ่ได้ค่อยมีเวลาเข้าไป
เลขเนี่ยเลขเออ เออเลขเลขขอได้สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์เด้อครับพี่น้อง
แต่ว่า เออตัวเดียวนั่นแหละ มันมันพลาดไปงวดเดียวที่งวดที่งวดนั้นที่ให้ไปยังฮะ จำบ่ได้
ปู่ให้ไป
ที่งวดงวดที่มันพลาดเพราะว่ามันบ่ได้ขอแม่ตะเคียนมันขอบังเอิญนะ
ขออยู่ทงหน้าบ่ปู่
เออสี่แล้วก็เจ็ดบ่เจ็ดสี่สองบ่เจ็ดนั่นเนาะ
ครับผม
จำได้
ที่ว่าขออยู่ที่หน้า
เอาเพราะว่าไปขอทุ่งนากับเจ้ามันบ่เข้ามันบ่แม่นแม่ต้นแม่ตะเคียนเด้อพลาดงวดนั้นน่ะ
ครับผม ครับ แล้วก็บ่ได้ติดต่อปู่เลยครับผม
ที่ให้เจ็ดสี่สองน่ะ เออ บ่ขอแล้ววันนี้บ่เห็นสิบ่เชื่อไปแล้วเขาบ่เป็นแม่ตะเคียนสิบ่ไปเฮ็ด
โอ้ นี่เป็นแม่ตะเคียนใหญ่เล่นบ่ครับผม
โอ้เออที่ต้นนั่นแหละที่ไผ่เมืองนั่นแหละ
ครับ
อืม วันนี้ไปขอมาก็จะให้สี่ห้าศูนย์เน้นตัวเดียวเท่านั้น
สี่ห้าศูนย์
บ่ต้องกลับเลยคืองวดไปยสิบสองบ่ต้องกลับเฮ้ยเกือบเข้าสามตัวยังวะเนาะมันออกหนึ่งห้าห้าเนาะ
ครับผม
ศูนย์หนึ่งสอง ก็จะหอกเขาเนี่ยถือสามตัวเลยแหละมันไปกั้นเอา
ปู ปูปูได้ยังวะครับผม ปูได้
ฮะ
ปูได้งวดที่แล้วไหมครับผม
แม่น
ห้า ห้าหนึ่งสองติครับ
เออเนี่ยว่าถ้าจะมีไลฟ์ส่งไปให้มึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลูกเจน
งเออโยม
ลองเมม มัน add ไลน์ครับผมแต่ว่าเมมเมมชื่อปู่แล้วมันบ่ขึ้นครับผม
เป็นน้ำ เออ เออ บ่ขึ้นยังว่าแปลกแต่บ่โหเนาะน่าเฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยวลูกจะลอง
แต่แต่เฮ็ดเป็นอยู่แล้วเฮ็ดแม่มแม่มเบอร์ตำรับนี้มันต้อง
add
ยิงถ้ายิงไอ้ ยิงบาคดไปให้มันก็ขึ้นอยู่มันเนี่ยอันนี้มันติดต่อกันบ่ได้เนาะแม่นบ่ล่ะบ่มีผู้ใด
ครับติดต่อบ่ได้ เดี๋ยวลูกจะลอง
เออ
ลอง add เข้าไปเบิ่งครับผม
เออนั่นแหละเดี๋ยว
add ไลน์
เดี๋ยว
ครับปู่
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเฮ็ดเมือง
อ๋อ เคยเคยเคย
แล้วเลขฝันเด้อในบัดนี้
add ทีหนึ่งแล้วปู่แล้วเป็นขึ้นเป็นอีกคนอื่นไหมครับผมจำได้แล้ว
คนใดมันมันเป็นแม่ยิงไหมบ่
แม่นครับผม
เออนั่นแหละนั่นแหละมันมันเป็นเป็น เขาเจ้าว่าเป็นแม่แล้วเป็นแม่ยิงมันนั่นแหละเบอร์นั่นแหละ แม่ยิงเขาเจ้าว่า
อ๋อ ครับ คล้ายๆกับว่าเป็นเบอร์เป็นเบอร์คนอื่นนี่ครับผม
เออนั่นแหละแม่แม่ เออเป็นเป็นทรงแม่ยิงมาสั่นแสดงว่าเอา
เป็นผู้หญิงแล้วเป็นภาษา เป็น เป็นภาษา ต่างประเทศบ่แม่นภาษาไทย เป็นภาษาจีนเกาหลี
เออนั่นแหละเป็นเป็นรูปแม่ยิงใส่เสื้อสีแดงบ่
ครับผม น่าสิแม่นครับผม บ่แม่น
เออนั่นแหละ
บ่แม่นปู่เนาะครับเนาะ
โมแมนตอนนั่นแหละแม่เบิร์นั่นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยเอาภาพหลวงพ่อไปไปไปใส่ไว้เอา
เป็นคนอื่นน่ะปู่มันบ่เข้ากัน
แต่ว่า เอ
ครับ
นั่นแหละ มาทำมันขึ้นนะ
อ๋อลองใหม่ก็ได้เนาะปู่เนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งตัวนั้นมาเดี๋ยวหลวงพ่อจะส่งไปให้
ครับผม ครับ
มันก็เพราะว่าแสดงว่าซิมนี่เป็นซิมของไม่ยิงผู้นี้ซะเนาะ
ครับผม
แสดงว่ามัน
เขาเจ้าบ่ได้ตัด
โอ้ยหลอกขาย
ระบบออก
ของปลอมนะ สงสัยเอาขายซิมเก่ามาขายให้เนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ยพ่อแม่จะว่ามันหักได้ได้ใส่สองเดือนนึง เอาสร้างมันเถอะ เมื่อเนี่ยมันก็มีทุก
<laughs>
รูปแบบแหละจะเขาจะใช้ยังไงเขาจะ
ครับผม
ไม่เขาจะเอาขึ้นบ่ได้เขาซื้อเงินสดเลยเนาะ ซื้อเป็นปีเนาะ
ครับปู่ เลข
เลขฝันเมื่อคืนนี่เด้อฝันเมื่อคืนนี่
เลขฝันพร้อมครับผม
เลขฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาสามคน ก็เจ้ามาจับไอ้นะจับ จับไอ้จับสลากได้กันมันได้มันได้ตรงกันเบิดเลข
ครับผม
เออได้สองศูนย์ว่าสัตว์
คนสามคนมาจับสลากได้ตรงกัน
เออจับสลากได้เบอร์เดียวกันอ้าวสามคนมันจับตรงกันว่าสัตว์
เบอร์
เลขฝันว่านี่นี่
ได้ตัวใดกับปู่จับสลาก
บักคา
สอง
สองศูนย์
สองศูนย์ครับผม
เออตัวเดียวแค่นั้นแหละเอาเลขฝันกับเลขแม่ตะเคียนแต่ว่าส่วนมาก แม่ตะเคียน มันมีทั้งล่างบนเนาะมันตกเพื่อมันนั่น
ครับผม
เลขหลวงพ่อมีแค่นั้นแหละ
กันไว้ ย้ำอีกทีหนึ่งนะปู่ครับผมก็คือ
แมนแมนแต่ว่าหลวงพ่อมั่นใจเลขไอ้ตะเคียนเฮาหั่นล่ะเพราะว่ามันแต่พอมันเคยได้มันจะ
สี่ห้าศูนย์ ครับ
ที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็ได้มาแต่แม่ตะเคียนเท่านี้แหละ
ครับโอ้สาธุ
เห็นว่าที่ถือมาตีซีแต่แต่เลขส่วนเจ้าของนี่แหละเลขแม่ตะเคียนน่ะ
ขอให้เขาเด้อแม่ ครับผม
ที่งวดนั้นเขาสามศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเห็นป่ะ
ครับปู่
ที่ผ่านมาเออมันยายจะเข้าอีกหนึ่งสองอีกเห็นป่ะ จะได้พลาดงวดเดียวนั่นแหละงวดไปขอทุ่งนาคอะสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่สองเนาะ
<laughs> ครับ ที่ว่าจะตั้งศาลครับผม
โอ้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเออแมนบ่เฮ็ดบ่ไปเฮ็ด
เอา ปู่ ลูกกะจีฝ้าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมเด้อปู่ครับผม
เออเอาเอาเอาให้โซ่ไขมันบอก
ครับ
บอก บอก เอฟ ซี ในเด้อจะโซ่ไขมันนะต้องมาร่วมบุญนะ
ครับผม
ที่ กลางว่าสิไปเฮ็ดศาลาเหมือนมันนั่นแล้ว
ครับ
สำนักสงฆ์นะซอยเพิ่นดอก
ครับปู่ครับผม
หลวงพ่อว่าอยากอยากสร้างบุญน้ำเพิ่นอยู่กะว่า
เอา
ตั้งงบไปจากสองหมื่น
ครับ สองหมื่นแล้วครับผม
หลวงพ่อว่าถูกเออ เอาซอยเพิ่นจะสองหมื่นนี่แหละ เอาแค่นี้ละให้โชคให้มันกันมื่นว่าฝันดีเมื่อคืนนี่
ครับปู่ ครับ
จังไดก็ได้โชคไงล่ะ
กราบนมัสการเด้อปู่ครับผม
อ่า อ่าจะเริ่มพอ
สาธุครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้มาเร่งด่วนเด้อครับผมปู่เมตตามาให้แล้วก็คืออ่าเลขนางเอาอยู่ต้นแม่ตะเคียนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็คือสี่ห้าศูนย์ครับผมครับหางเดียวเด้อครับผมบนรางพร้อมเด้อพี่น้องเนาะครับอีกตัวหนึ่งคือเลขฝันของปู่เด้อครับผมเลขฝันปู่ฝันเมื่อคืนนี่ครับผม ได้ว่าฝันว่ามีคนสามคนมาจับสลาก จับสลากได้ตรงกันก็คือ เลขสองศูนย์ครับผมนี่ก็คืออ่าเลขที่แอดมินเก่ามาเชียร์มาฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ